รู้หรือไม่คะว่าการพักผ่อนไม่เพียงพอ เครียด การโดนแสงแดด เป็นสาเหตุที่ทำให้การกระตุ้นของโกรทฮอร์โมนนั้นลดลง และการที่โกรทฮอร์โมนลดลงจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ ริ้วรอย ฝ้ากระ จุดด่างดำ ผิวแห้งกร้าน ขาดคอลลาเจน และวิธีที่จะเพิ่มโกรทฮอร์โมนทำไงรู้ไหมคะ พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ กินอาหารให้ครบ5หมู่บลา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 โอ้พระเจ้า แต่ว่านี่เลยแต่เรามีตัวช่วยที่จะเพิ่มโกรทฮอร์โมน นั่นก็คือ Pico Estem Core 4G ดียังไงตัวนี้นะคะ มี SOP คือสเต็มเซลล์จากปลาแซลมอน และ SOD เมลอนสีทองจากฝรั่งเศส แล้วก็ white strawberry จะช่วยทำให้ผิวเราสว่างกระจ่างใสและไปเพิ่มโกรทฮอร์โมนในร่างกายทำให้การผลิตโกรทฮอร์โมนการกระตุ้นโกรทฮอร์โมนในร่างกายของเรามีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะ ที่สำคัญตัวนี้ช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวใหม่ ช่วยทำให้ผิวเราดูออร่ากระจ่างใสยิ่งขึ้น ผิวดูเต่งตึงและดูอ่อนวัยยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เลย Pico Estem Core 4G วิธีการดื่มเจ้าตัวนี้ โอ้โห ง่ายมากๆนะคะ มีทั้งหมด 15 ซอง แต่ว่าแนะนำว่า 2 เดือนแรกให้ทานวันละ 2 ซองเนาะ กล่องเขาดีไซน์สวยหรูมาก แล้วก็วิธีการจัดเก็บนะคะ ง่ายมากเลย นะคะ วิธีการแกะก็ง่ายมากๆเลย เพราะว่า มี ด้านฝั่งที่สามารถแกะได้เลยเนาะ แล้วก็ฉีกนะคะ นี่เตรียมน้ำมาปริมาณประมาณ 1 แก้วนะคะ เทลงไปเลย จริงๆเราสามารถใส่ได้ทั้งน้ำเย็นแล้วก็น้ำในอุณหภูมิที่ปกติ วิธีการชงก็ง่ายมากๆ ตัวนี้ละลายง่ายมากนะคะ นี่ปุ๊บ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 ละลายเลย ละลายเร็วมาก เพราะว่าสารสกัดทุกอย่างเป็นสารสกัดจากธรรมชาติจริงๆ ไม่มีส่วนผสมของแป้งเนาะ นี่กลิ่นหอมมากทุกคนค่ะ คือกลิ่นมันแบบ กลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่นน้ำผลไม้หอมมาก เท่านี้เองละลายแล้ว ทุกคนคะนี่ เป็นน้ำสีแดงๆสีชมพูนะคะ แล้วที่สำคัญตัวนี้นะคะ ดื่มแล้วไม่มีสารตกค้างในลำไส้ อยากจะบอกว่า รสชาติดื่มง่ายมาก ไม่คาว ไม่มีกลิ่นของความคาว คือมีส่วนผสมของคอลลาเจนก็จริง แต่ว่าไม่คาวเลย ดื่มง่ายนะคะ รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยค่ะ แพงเอาเป็นว่าใครที่พักผ่อนน้อยนะคะ นอนไม่เพียงพอเครียดโดนแสงแดดแน่นอนเลยว่าจะทำให้ระบบในร่างกายเรากระตุ้นโกรทฮอร์โมนลดลงทำให้เกิดริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำที่สำคัญเลยเนี่ยฝ้าเป็นสิ่งที่ทุกคนกลัวต้องนี่เลย Pico Estem Core 4G แค่ดื่มก็เปลี่ยนผิว